สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับบ่าวเพ็ชร คอสะพาน มาพ่อพี่น้องคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ยนะครับมื้อนี้นะ เป็นเมนู ข้าวเจ้าด้วยพี่น้องข้าวสวยนะกินข้าวเที่ยง มันฮอดได้หุงใหม่ๆนะครับ กับ กะเพราครับพี่น้องกะเพรา กะเพราเนื้อนะครับกับไข่ดาวอีกสองหน่วยเนาะพี่น้องมา ลุยเลย นะ อยู่บ้านมีเวลาเฮ็ดกับข้าว กินด้วยพี่น้อง โอ้แต่แซ่บคักมื้อนี้ เฮ็ดเองกินเอง นักเลงพอ อืม อืม คักพี่น้อง อืม กินผู้เดียวอีกแล้ว พี่ไปโรงเรียนแล้วเด้อพี่น้องนะ เดี๋ยววันหยุด ชวนลูกพี่ออกคลิป ไข่ดาวก็ ทอดเอง ไข่ดาวนี่บ่งามจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ใส่ ผัดกะเพราใส่ เนื้อแล้วก็มีพริก มีมะเขือแล้วก็ ใส่อัน มะแข้งพร้อมพี่น้อง คำใหญ่ๆเลย อืม หิวข้าวเป็นสั้นๆเนาะพี่น้อง อืมเขาก็ฮ้อนโพด อืม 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 แซ่บเพื่อนครับพี่น้อง กะเพราไข่ดาวเนี่ยห่วย เข้ากันคัก โอ้ เป็นเงื้อเงื้องะงะเนาะพี่น้อง มันคือข้าวเหนียวเว้ย เนาะปั้นยังไงก็ คุยโบยรวด อืม อืม ส่วนอันนี้ก็สดบ่ได้เด้พี่น้องนะ บ่าวเพ็ชรนะ สดแกงบ่ได้ โซซิออดปาก <laughs> เบิดแล้วพี่น้องเฟือดเฟียดทิมเบิด ให้มันเข้ากันซั่นดอกว่ากินข้าวเจ้าเนาะก็บัดนี้ อืม ย้านพี่น้องท้วง เดี๋ยว <coughs> ตอนนี้โอ้เป็นจั่งใดบุ นะ แต่เป็นเด็กน้อยครับพ่อแม่ก็บ่พาใส่เกลือหรอกพี่น้องเอ้ย มาใส่ใส่ตอนเนี่ยเป็นบ้าวแล้ว มันร้านอาหารน่ะ อืม เป็นบ้าวสิใหญ่แล้วล่ะ เป็นน้อยก็ ใส่ได้ซ้อนสังกะสีพี่น้องทันบ่เนาะ เนาะซ้อนสังกะสี ถ้วยสังกะสี เอา เดี๋ยวกิน ไข่ดาวให้เบิ่งก่อน อิ่มแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็สิ แบ่ง แบ่งให้แบก แบกกี้คุก คุกกี้แล้วบ่าวนี่ อืม มันต้องหาเฝ้าเลย ฮ้อนหลายเนาะพี่น้องป๊าดโถ ฮ้อนได้คัก อืม วันหยุดครับเนี่ยครับ พอมีเวลาเฮ็ดกับข้าวกินนะครับเป็น ศิลปะอย่างหนึ่งเนี่ย ในการเฮ็ดกับข้าวนะครับเห็นเด้เฮ็ดไปขอเฮ็ดไป มีความสุขพร้อม มักแบบใดก็เติมเอาแบบนั้นล่ะ บ่มีสูตรดอก นี่บ่าวเพ็ชรนะกะเพราเนี่ย บ่ตายตัวดอก เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งคือกันครับ เสียบไผเสียบมันน่ะ เนากินเนาะพี่น้อง เอามา อิ่มละ สำหรับคลิปนี้นะครับ กะเพรา กับข้าวสวยนะครับ อิ่มแอแน่แล้วล่ะนะครับอย่าลืมนะครับ มื้อนี้บ่ได้ซอยจุกะ อ่าฝากพี่น้องติดตามให้แน่นะครับเนาะ <laughs> เดี๋ยวซอยจุกัน ในคลิปต่อๆไปพุ่นละเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ร้อยเลือดเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เนี่ยถามหาหลายร้อยเลือดนะเดี๋ยวเอาไปจัดแน่นอนนะครับร้อยเลือด มีโอกาสเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวเพ็ชรลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ แซ่บกว่าเสือพี่น้อง